ดีค่ะมาพบกับช่องแก้มปนัดดานะคะพ่อแม่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ่ายหน้าปกก่อน เอามานี่ ตอนนี้หนูกะได้ทำการ หนูออกมากินข้าวนะคะพ่อแม่ แล้วก็ อันนี้อยู่ที่ต้นตาลหนูกำลังจะเดินไปซื้อ ของให้ น้อง กับ พี่เอกน้องเหนือน้องใหม่ มาต้นตาลน้องฝากซื้อของกินนะคะโอ้ยไกลเติบอยู่เนี่ยโอ้บ่ไกลดอก หาบ่เขาตอนหน้าก็ห่วง ธรรมดาก็เคยฮัก มันฮักอยู่บ่สวงตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงก็ เที่ยงคืน
บ่ทันฮอดสิหาเฮาก็หัด
เอ้ยทันได้ฮอด 5 ทุ่ม4 4 4 5 ทุ่มนะคะ เพราะว่าเราซ้อมเสร็จประมาณ3 ทุ่มขับรถมาก็30กว่านาที อาจหรืออาจสิบ่ฮอดแล้วนะคะหนูก็บ่แน่ใจ
แม่อยากกิน
เอาอะไร
ชามุก
โอ๊ยอันนี้ก็บ่รู้จักอิ่ม เบิ่งตัวเจ้าของดูตัวส่ำนำช้างนี่
อิ่ม ทุกคนวันนี้อาจจะแต่งตัวฟรีสไตล์หน่อยนะ
เบิ่งมือ เสือซ้อมเลยค่ะ อันนี้มันทางรถนะนี่ รถที่เขามาสั่งของนะ
อยากกินยังครับเป็นยัง
อ๋อโอเคโอเค
ฮะ ยัง
เออเออ ไม่เหม็นหยังเหม็นฉี่
แก้มเขาอยากกิน ถ้าสิซื้อชุดไหน ถ้าสิซื้อ ชุดไหนไปไหม แม่เขาเสียอะไรเนี่ย The Box Manager
โอ้ยหนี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  ปวดชิ้นสองจัง สแกนจ่ายให้ในท้ายคลิป เอาหยัง เอาน้องน่าจะเอานี่เอานี่ให้น้อง
เนี่ย
159เนี่ย
The Box เนี่ย
จะเอาบ่
ไม่เอาให้น้องไง
เออเออเออ เอ๊ะ
อีหยังแก้ม
ถือหู
เจ็บบ่
บ่
คืออือ
เออซื่อๆเอาหยังอีก
ของเฮาเหรอ
อันนี้เราอยู่ที่ KFC อันนี้เรามาซื้อให้น้อง กับพี่
หรือว่า signature ดีกว่า พอแล้วยัง
พอแล้ว เขาบ่อาจย้อนเวลาได้ได้แค่ขาด แต่ไม่ยอมใจลอยลำให้ฮักของเราที่เสียไป แค่เคยเสียกันช่วงเวลาที่แค่ผ่านมา
สแกนแล้วนะแก้ม
ไม่มีใบเสร็จหรอ5150
เรากลับบ้านไหม
มันเขียนว่ารับกลับบ้าน เขาคือสวยเนาะวันเนี้ย แล้วเบิ่งหนู ก็คือฮอดห้องปุ๊บล้างหน้าปุ๊บนอนเลยค่ะ เราคิวที่ 5150 นะคะ อีก 2 คิว อีกคิวเดียว อีกคิวเดียว แล้วเราก็สั่งเครปไปด้วย ก็คือเป็น คือหัวได้ซ้อมแล้วหว่างประมาณ 4 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าๆ เกือบ 4 ทุ่มนั่นแหละค่ะ แล้วก็หิวข้าว ก็เลยมาต้นตาลนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะพ่อๆแม่ๆค่ะ อันนี้มื้อนี้ก็เป็นการที่น้องใหม่กับน้องหมิวเนาะมา อันนี้มื้อแรก มาอยู่ที่นี่วันแรก เดี๋ยวจะไปถามความรู้สึกน้อง เดี๋ยวจะทำคลิปไปถามความรู้สึกน้องนะคะ ว่า น้องใหม่นี่น่าสิเต้นได้อยู่ ส่วนน้องหมิวนี่หนูบ่ได้สังเกตแหม น้องหมิวเต้นอยู่ข้างหลังหนู หนูก็บ่ได้เบิ่งว่าน้องเต้นได้หรือบ่ได้เนาะ ก็คันน้องเต้นให้ซุมื้อจั่งซี้ ก็คือสิเต้นได้อยู่นะคะ เพราะว่าคงจะมีพื้นฐานมาก่อนเนาะ มื้อนี้พ่อกับแม่น้องก็ไปทำการ บอกว่าถ้าเบิ่งน้องแหน่เด้อพะนะ หนูก็สิเฮ็ดให้เต็มที่นะคะ ก็สิเบิ่งแยงกันไป งามจ้า มันก็ถ่ายติ๊กต็อกแล้วเบิ่งหนู ทำไมของเขาได้ก่อนเรา อ๋อ ของเราทำกลับบ้าน แล้วเขากำลังเฮ็ดอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ KFC คือบ่มีคนนะคะ มื้อนี้ฝนโปรยด้วย หนูอยากจะบอก อันนี้ก็คือไฮเทคมาก ก็คือเขาเฮ็ดเป็นสั่งอาหารตรงนี้เลยนะคะ เราจั่งบ่ได้ไปยืนเลือกหน้าร้านเนาะ เออ วันนี้กินอะไรดี ก็สวย เขาก็อย่างนัว
เจ้าอย่างนี้ผู้เดียวเกี่ยว
อ๋อ ก็ถ่ายคลิปจ้ะ เหงื่อ แล้วเราก็สิไปแวะเซเว่น ซื้อยาสระผม แล้วก็ยาสีฟัน แล้วก็ครีมอาบน้ำให้น้องนะคะ เบิ่งกัน เบิ่งแยงกันไปเนาะค่ะพ่อแม่
สาวหมอลำขอฝากข้อคิดค่ะ
ค่ะ
สาวหมอลำขอฝากข้อคิดค่ะบ่ เขาว่าหยังคะ
แม่น
สาวหมอลำขอฝากข้อคิดค่ะ สิว่าจั่งใดดี
บ่รู้ สาวหมอลำขอฝากข้อคิดค่ะ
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 สาวหมอลำขอฝากข้อคิดค่ะ ว่าจั่งใด
เออ จั่งซี้ละ
ข้อคิดว่าหยัง
บ่รู้ คิดเอา
ข้อคิดว่าหยังแก้ว
บ่รู้
เจ้าสิฝากข้อคิดว่าหยัง
บ่รู้ คิดบ่ออก สาวหมอลำขอฝากข้อคิดค่ะ ข้อคิดหยังดีล่ะ
สาวหมอลำขอฝากข้อคิดค่ะ ข้อคิดว่าหยัง
บ่รู้ <laughs> อิหยังคือการมองหน้ากัน
เดี๋ยวคิดก่อน
สาวหมอลำขอฝากข้อคิด
สาวหมอลำขอฝากข้อคิดค่ะ
ปิ๊งปิ๊ง โอ้ ก็ขาวแท้วะ ไม่ชอบไฟอะ ไฟขาวขาวเบิ่ง ค่ะพ่อแม่ สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูขออนุญาตไปซื้อของซื้อหยังซื้อแล้วก็เราจะเดินทางกลับห้องกันนะคะ บ๊ายบาย